เห็นแก่เล็กน้อย อย่าเห็นแก่อามิสสินจ้างเล็กๆน้อยๆนะปฏิบัติหน้าที่ไม่ถูกจ้ะนะ ไอ้อามิสสินจ้างทีละนิดทีละน้อยเนี่ยทำให้เราไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ อย่าเห็นแก่ อย่าเห็นแก่เล็กน้อยยังไง อย่าอย่าเห็นแก่เรื่องเหล่านี้นะ เพราะว่า ครั้งแรกๆมันก็เห็นแก่เล็กๆน้อยๆแล้วมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใช่ไหมใหญ่ขึ้นโอ้ก็สังเกตดูประเทศของเราเห็นไหมโอ้โห ครับ คอร์รัปชันทั่วประเทศไหมแก้ไขยังไม่ได้เดี๋ยวก็จะหาว่าผมไปว่ารัฐบาลเขา ที่จริงแล้วมันเป็นอย่างนั้นคือตอนตอนแรกๆนะมันเห็นแก่เล็กๆน้อยๆแล้วมันก็มากขึ้นมากขึ้นหนักๆเข้าโอ้โหเหล็กไหลเหล็กไอ้ปูนเปินทรายกินหมด นะครับมันแก้ไขไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วมันเดิมปฏิบัติไม่ได้นะปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้นะสองอย่างนี่สองอย่างนั้นไม่ยาวนะ สั้นๆนะ อย่าเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยกับอย่าเห็นแก่เล็กน้อยสองอย่าง